สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Hero Review กันต่อแล้วนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันกับฮีโร่ตัวต่อไปของเกม Kingdom Rush ภาค Frontier กันเลยนะครับ โดยฮีโร่ที่เราจะมาทำการรีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งในฮีโร่ที่มีความสามารถในการโจมตีที่สูงนะครับ เป็นฮีโร่ที่โจมตีได้ไกลที่สุดภายในเกมแล้ว แล้วก็ยังรวมไปถึงยังมี skill ต่างๆ ที่สามารถใช้ในการโจมตีได้หลากหลายมากด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากพ่อมดหนวดขาวที่มาพร้อมกับวิชาเวทมนต์แห่งดวงดาวนะครับ Nivus นั่นเองครับ มาดูกันในส่วนของข้อมูล status ของ Nivus กันก่อนนะครับ Nivus เป็นฮีโร่สายโจมตีระยะไกลเป็นการโจมตีประเภทเวทมนต์นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ในเรื่องของระยะในการโจมตีที่ค่อนข้างจะไกลเอามากๆ และก็ยังรวมไปถึงความรุนแรงในการโจมตีที่สูงนะครับ โดย Nivus นั้นจัดเป็นฮีโร่สายโจมตีประเภทเวทมนต์นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อการทำ damage โดยเฉพาะ ซึ่งจะเป็นฮีโร่ที่มี skill โจมตีค่อนข้างจะหลากหลาย พอสมควรเลยนะครับ Nivus จะมี skill อยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 skill ด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็น skill อะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เริ่มจาก skill แรกก่อนนะครับ skill แรก Magic Missile skill นี้นะครับ Nivus จะทำการร่ายเวทมนต์ดาวตกขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะสร้างศรแสงเวทมนต์นะครับ ขึ้นมาเป็นจำนวนสูงสุดถึง 7 ลูกด้วยกันนะครับ ซึ่งศรแสงทั้งหมดนี้จะทำการโจมตีแบบล็อกเป้าหมายใส่ศัตรูเหมือนกับจรวด missile นำวิถีนะครับ แต่ละลูกนั้นจะทำความเสียหายได้สูงสุดถึง 24 damage นะครับ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ประมาณ 12 วินาทีนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็น skill โจมตีหลักของ Nivus นะครับที่สามารถทำให้ Nivus โจมตีใส่ศัตรูได้แทบจะทั้งแผนที่เลยนะครับด้วย skill นี้ skill ที่ 2 ครับ Chain Spell skill นี้นะครับจะเป็นการอัปเกรดการโจมตีปกติของ Nivus นะครับให้สามารถโจมตีชิ่งใส่ศัตรูได้นะครับ ซึ่งจะสามารถชิ่งได้สูงสุดถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ จะมี cooldown skill อยู่ที่ประมาณ 6 วินาทีครับ ซึ่งก็นับว่าสั้นมาก นี่ก็เป็นอีก skill หนึ่งนะครับที่ทำให้ Nivus สามารถโจมตีศัตรูหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็ skill ต่อไปครับ Disintegrate skill นี้นะครับจะเป็นการทำลายศัตรูที่อยู่ในระยะของ Nivus นะครับรอบตัว โดย skill นี้นะครับจะทำ damage ตามจำนวน HP หรือพลังชีวิตของศัตรูนะครับ โดยที่จะสามารถทำ damage สูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ 480 ซึ่งก็จะสามารถทำลายศัตรูได้ในทันทีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่มีขนาดตัวที่ใหญ่หรือเล็กก็ตามนะครับ skill ต่อไปครับ Arcane Range skill นี้จะเป็นการเพิ่มระยะการโจมตีปกติให้กับ Nivus นะครับ โดยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 30%ครับ ก็เป็น skill สำคัญนะครับที่ทำให้ Nivus กลายเป็นฮีโร่สายโจมตีระยะไกลนะครับที่สามารถโจมตีได้ไกลที่สุดภายในเกมครับ และ skill สุดท้ายครับ Arcane Focus skill นี้ไม่มีอะไรมากครับ skill นี้จะเป็นการเพิ่ม damage พื้นฐานให้กับ Nivus นะครับสูงสุดอยู่ที่ 6 หน่วยครับ แล้วก็มาในส่วนของเทคนิคกับวิธีการเล่นนะครับ Nivus นั้นเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการโจมตีนะครับที่สามารถโจมตีได้ค่อนข้างจะไกล และก็ยังรวมไปถึงมี skill โจมตีที่ค่อนข้างจะหลากหลาย ออกแบบมาเพื่อการทำ damage โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึง skill สำคัญของ Nivus ก็คือ skill Magic Missile นะครับที่สามารถยิงเข้าใส่ศัตรูแบบล็อกเป้าหมาย และยังรวมไปถึงสามารถยิงใส่ศัตรูได้แทบจะทุกตัวภายในแผนที่เลยนะครับโดยที่ไม่เกี่ยงระยะ ทำให้ Nivus นะครับสามารถโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวได้ในแผนที่นะครับ และก็ในบรรดาฮีโร่สายโจมตีระยะไกลทั้งหมดนะครับ Nivus จะมี skill ที่สามารถใช้ป้องกันตัวเองได้อย่างเช่น skill สลายศัตรูนะครับที่สามารถสลายศัตรูได้เป็นกลุ่ม และก็อีกทั้งยังไม่สนด้วยนะครับว่าศัตรูตัวนั้นจะมีพลังชีวิตเยอะแค่ไหนนะครับ หากอยู่ในระยะการโจมตีของ skill นะครับ Nivus ก็จะสามารถสลายศัตรูได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หากรวมกับ skill อีก skill นึงที่เป็น skill พิเศษของ Nivus นะครับนั่นก็คือการ teleport มันก็จะทำให้ Nivus นะครับสามารถ warp ไปป้องกันในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากนะครับในกรณีที่เรามีศัตรูบุกเข้ามาหลาย ๆ ทางนะครับ Nivus ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถคุมพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เมื่อรวมกับ skill ส่วนใหญ่ของ Nivus นะครับที่มี cooldown skill ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ Nivus นะครับสามารถใช้ skill ทำความเสียหายได้แบบต่อเนื่องมากๆ ยังรวมไปถึงการทำความเสียหายกับศัตรูได้หลายตัวพร้อมๆกันนะครับ แต่กระนั้นนะครับ Nivus เองก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะครับ Nivus เองก็มีข้อเสียที่สำคัญมากๆอยู่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียพื้นฐานของเหล่าฮีโร่ที่โจมตีในระยะไกลนะครับ นั่นก็คือพลังชีวิตของ Nivus นั้นไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีพลังป้องกันที่สูงมากนัก และยังรวมไปถึงการโจมตีในระยะประชิดของ Nivus นะครับ ยังเรียกว่าเบาแสนเบานะครับ ง่ายๆครับ หาก Nivus ถูกเข้าประชิดตัวได้เมื่อไหร่นะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับที่ Nivus จะสามารถถูกฆ่าตายได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งของศัตรูนะครับ ยังรวมไปถึงการ teleport ของ Nivus นะครับยังมีความหน่วงของเวลาอยู่พักหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากฮีโร่ที่มีความสามารถในการ warp ตัวอื่นๆนะครับที่สามารถ warp แทบจะได้ในทันทีเลยนะครับ Nivus นั้นยังต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับกว่าจะสามารถ warp ไปในจุดที่ต้องการได้นะครับ และยังรวมไปถึงอีกข้อหนึ่งนะครับ นั่นคือ Nivus ค่อนข้างจะแพ้ทางมากนะครับกับศัตรูที่มีเกราะที่สามารถกันพลังป้องกันทางเวทมนต์ได้นะครับ ด้วยความที่การโจมตีของ Nivus นั้นจะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็หาก Nivus เจอกับศัตรูที่มีเกราะ ที่สามารถป้องกันพลังเวทมนต์ได้นะครับ ความสามารถในการโจมตีในการทำ damage ของ Nivus นะครับก็จะยิ่งลดลงเข้าไปอีกนะครับ จึงต้องระวังด้วยในข้อนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Nivus นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Nivus นั้นเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถค่อนข้างจะรอบด้านนะครับ สามารถคุมพื้นที่ได้ทำ damage ได้ และก็ยังรวมไปถึงการสามารถลดจำนวนศัตรูได้ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่อึดใจนะครับ จึงเป็นฮีโร่ที่เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ชอบการโจมตีระยะไกลมากๆ แล้วก็ยังรู้ไม่ถึง ต้องการฮีโร่ที่มีความสามารถในการโจมตีได้ทั้งแผนที่นะครับ ใครก็ตามที่ต้องการฮีโร่ที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกล แล้วก็ยังรวมไปถึงทำความเสียหายในระยะไกลได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับ Nivus ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของศัตรูในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่มีเกราะพลังป้องกันเวทด้วยนะครับ ในส่วนของฮีโร่ตัวต่อไปที่เราจะมารีวิวกันนะครับ จะเป็นฮีโร่ตัวไหนก็ไว้มาติดตามกันในคลิปหน้ากันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ